สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระยอดนิยมมาครับผมรับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ อาจจะมีราคาสักนิดนะครับ แต่ผมรับประกันแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยครับ องค์นี้เป็นลังหนังสือนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ เดี๋ยวแป๊บครับ มีน้อยแต่ 100% แน่นอนครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ ถ้าเล่นพระเก๊เสียเวลาพี่ คือผมเล่นพระผมดูจากความเก่าดูจากธรรมชาตินะครับ คือถ้าเรารู้ว่าธรรมชาติเนื้อนี้ เป็นยังไงเนื้อนี้เป็นไงทีหลังเราจะดูง่ายเลยนะครับ วิธีการสร้างยังไงอะไรอย่างเนี้ย พี่ดูตัวหนังสือคมกริบ ตรงนี้ก็ 2,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด พิมพ์เฉลิมพลนะครับโอ้ย ติดอะไรไม่รู้ ตอกโค้ด3ตัวนะครับ พี่ดูโค้ดคือเป็นตัวตอกนะครับ แล้วออกเนื้อนวะนะครับ โชว์ด้านล่างครับ ธรรมชาติชัดเจนนะครับพี่ดูรอยตะไบกลืนแบบในเนื้อครับ พี่ดูตัวตอกครับ องค์นี้ขอ 2,500 อาจจะมีราคาสักนิดนะครับ แต่พี่ไม่ต้องกลัวพี่พาแขวนคอสบายใจได้เลยหรือว่าเก็บให้ลูกหลานได้เลยครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวด เป็นวัดใหม่อัมพรปี 05ครับนครราชสีมาไหมครับ แล้วพี่ดูพิมพ์ดูทรงดูความแห้งตามซอกครับ เป็นพิมพ์ตัวทอนะครับ น่าจะเขา เอาบล็อกตัวทอจากวัดช้างให้ไปครับ แล้วไปสร้างเนื้อเมฆพัดนะครับ ในสันนิษฐานของผมนะครับเพราะบล็อกเดียวเลยครับ แล้วพี่ดูจีวรดูเนื้อเมฆพัดครับ ดูตามซอกครับ ดูง่ายนะตรงนี้ ดูบัวลึกคมชัดนะครับ และอยู่ในเลี่ยมเงินนะครับ พี่ดูเนื้อเมฆพัดแห้งนะครับ แล้วพี่ดูอยู่ในเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินเก่านะครับ ไม่ใช่เพิ่งเลี่ยมใหม่ๆนะครับ องค์นี้ขอ 3,700 ครับ ถ้าเลี่ยมเงินก็1,000 กว่าบาทเลยนะผมว่านะ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำครับพิมพ์กลางนะครับ พี่ดูเนื้อนะครับ ปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนี่ผมว่าดูง่ายนะครับ เพราะคือเรารู้วิธี ไอ้สร้างใช่ไหมครับปี05นี่คือจะเป็นพระหล่อใช่ไหมครับ เป็นพระหล่อเราต้องดูช่อก่อนนะครับ แล้วพี่ดูช่อด้านล่างครับ เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ ดูด้านข้างนะครับ เห็นรอยปั๊มไหมครับ นั้นพี่ดูรอยครูดครับ เป็นรอยชัดเจนนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนั้นพี่ดู เป็นรอยปั๊มด้านข้างครับ แล้วพี่ดูศีรษะท่านครับ ชัดเจนนะครับแล้วพี่ดูเนื้อเก่านะครับ แล้วพระยังสวยนะครับ พี่ดูความเก่าดูเนื้อ แล้วพี่ดูส่วนมากพิมพ์กลางเนี่ยพิมพ์กลาง ปั๊มซ้ำหรือว่า พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำนั่นจะเก็บตะไบอย่างดีเลยนะครับ เก็บขอบอะไรอย่างนี้ครับ แล้วพี่ดูเนื้อด้านหลังครับ ดูง่ายนะผมว่าองค์นี้ขอ 3,700 ครับ พี่บาเลี่ยมทองแขวนคอได้ทุกองค์ครับ พี่ไม่ต้องกลัวครับ ต่อไปครับ นี่ผมได้มาองค์นะครับเป็น ปู่เอี่ยมวัดหนังครึ่งซีกนะครับพี่ดูกรอบนะครับ พี่ดูกรอบมวยหมดแล้วนะครับ รอยก็แขวนใช้ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ แป๊บนะครับ แป๊บเดียวครับผม นี่ออกมาแล้วครับ แท้ดูง่ายนะครับผมว่า เป็นครึ่งซีกหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พี่ดูเนื้อ ดูไข่ครับ ดูความแห้งดูธรรมชาติครับ ดูง่ายนะผมว่าองค์นี้ ให้พี่ดูด้านหลังนะครับ องค์นี้ไม่มีรอยจานนะ พี่ดูไข่ขึ้นมาจากในเนื้อครับ พี่ดูตามซอกครับ พระก็แขวนใช้งานจริงนะครับ พี่ดูกรอบก็น่าจะรู้นะครับ มายังไงผมนำเสนออย่างนั้นเลยนะครับ ไม่มีคำว่าเอามาตกแต่งหรือยังไงครับ องค์นี้ขอ 3,000 นะครับ โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือครับ ทอจุดครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ บล็อกตัวทอจุดเนี่ยมีหลายบล็อกนะปี05มันมีปี05ปี08ไหมครับ ผมก็แยกบล็อกกับเขาไม่ถูกหรอกครับ แต่ถ้าให้ดูแท้เก๊ผมดูได้นะผมว่าผม 100% เลยนะครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ที่ผิวผ้าครับแล้วพี่ดูจีวรครับ ดูความคมครับ พี่ดูที่พื้นผิวนะครับ นั่นเสี้ยนวิ่งครับ แล้วความคมดูรอยปั๊มครับ นั่นพี่ดูรอยปั๊มครับ ชัดเจนไหมครับ แล้วพี่ดู จีวรท่านจะลึกคมนะครับ ดูบัว องค์นี้สวยนะครับ รอยปั๊มชัดเจนแล้วพี่ดูตัวตัดครับ ส่วนมากที่ผมเห็นหลวงปู่ทวดนะปั๊มซ้ำหรือว่า เป็นปั๊มหลังหนังสืออะไรนี่จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับนี่ ไม่ใช่รอยถอดนะครับ คือรอยเหมือนตัวตัดนะครับ ส่วนมากนะครับ แล้วพี่ดูความคมครับ พี่จะเอาตำหนิตรงไหนครับ แล้วพี่ดูคีบปิ้นครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือครับ เสี้ยนวิ่งที่ผิวครับผิวไฟยังสะท้อนแสงนิดๆนะครับ ถือว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะผิวไฟครับ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อทับวัดทองครับเป็นยันยุ่งนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ถ้าพี่เอาไปขึ้นคอหรือเก็บให้ลูกหลานนะ ผมว่าราคานี้ก็ไม่แรงนะครับ ผมว่าดีกว่าเราซื้อองค์ละ500-600 500-600นะครับ บางทีแท้ไม่แท้ไม่รู้อีกครับ ในความคิดของผมนะครับ ในความคิดของผู้พี่ผมไม่รู้หรอกครับ ในความคิดผมผมว่าแพงก็ไม่กลัวผมซื้อหมดอะให้แท้ครับ คือเราเล่นพระเอาพุทธคุณนะเอาขึ้นคอครับ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ และพวกองค์สุดท้ายครับเป็นปู่ทวดเนื้อว่าน97นะครับ พี่ดูเส้นสังกติความคมครับ แกออกจากกรอบนะวงนี้ ธรรมชาติชัดเจนนะครับดูความแห้งความเก่าครับ ดูง่ายนะผมว่า องค์นี้ขอ 2,000 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าผู้พี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ